รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
พี พี ที วี เสนอ
ปัดโธ่เจ๊เฮ้ยเจ๊ได้ยินได้ไงอะ
แน่นอนสิคะเจ๊คนนี้รู้ไปหมดทุกเรื่อง
อืมเออเรื่องนี้ผมสงสัยอยู่พอดีเลยเจ๊
หยุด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 ไม่ต้องสงสัยเลยนะเจ๊จะบอกให้เอาไหม
เอา
เออเรื่องเมาส์มอยชาวบ้านเนี่ยโอ้ว้าว เจ๊รู้สรรหามาเล่า
เจ๊รู้สรรหามาเล่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเจ๊รู้สรรหามาเล่าพบกับเราสองช่างเสริมสวยแสนขยันที่จะสรรหาเรื่องเล่ามาเมาส์มอยกันอีกแล้วครับคุณผู้ชม
เจ๊รู้สรรหามาเล่า แน่ๆค่ะทุกๆวันอังคารนะคะเวลาหนึ่งทุ่มนะคะทาง พี พี ที วี เอช ดี แห่งนี้ค่ะ
เริ่มต้นกันที่ข่าวใหญ่ของคนไทยทั้งประเทศค่ะ เมื่อหลวงพ่อคูณละสังขาร สิ้นแล้วเทพเจ้าแห่งแดนอีสาน ด้วยวัย เก้าสิบสอง ปี เรื่องราวหลวงพ่อคูณถูกหยิบยกมานำเสนอ มาแชร์ต่อส่งต่อกันมากมายนะคะ แต่เจ๊รู้สรรหามาเล่าในวันนี้ จะพาคุณผู้ชมไปพบกับหลายแง่มุม ที่เชื่อว่าคุณต้องอยากรู้ และบางแง่มุมนะคะที่เจเชื่อว่าคุณอาจจะยังไม่เคยรู้ ทำไมหลวงพ่อคูณต้องเคาะศีรษะให้กับญาติโยม วัดปฏิบัติของท่านเป็นอย่างไร เปิดกุฏิหลวงพ่อคูณว่าท่านสมถะเพียงไหน หลวงพ่อคูณชอบฉันอะไรมากที่สุด หลวงพ่อคูณเป็นพระเกจิที่สร้างวัตถุมงคลมากที่สุดในประเทศไทย แล้วคุณรู้ไหมว่ามีมากสักกี่รุ่น และอีกหลากหลายเรื่องราวของหลวงพ่อคูณที่คนส่วนใหญ่อาจไม่เคยรู้แต่คุณจะได้รู้ที่นี่
เจ๊ครับเจ๊ครับ
ว่า
จะว่าไปเนอะตั้งแต่เรามีโซเชียลเน็ตเวิร์กเนี่ยเนอะเป็นเรื่องความชอบส่วนตัวหรือความสามารถต่างๆเนอะ
อืม ถูกต้อง
อย่างนี้นะเจ๊นะนักสะสมนี่มีเพียบเลยนะและชอบสะสมของแปลกๆด้วย
อ๋อนี่สันเข้าเรื่องเลยเจ๊กำลังจะพูดอยู่พอดีเลย
เฮ้ยเรื่องอะไรครับเจ๊
ก็เรื่องคนนี้นายเขาสะสมหมวกกันน็อก
ปัดโทษเจ๊สะสมหมวกกันน็อกใครๆมีเงินเนี่ยนะก็ซื้อหมวกกันน็อกมาสะสมกันได้มันแปลกตรงไหนฮะ
อืม คนนี้เขาสะสมหมวกกันน็อกแบบมีประวัติด้วย
เหรอ
นี่และยังมีคนนะสะสมศาลพระภูมิด้วย
ศาลพระภูมิเหรอเจ๊เออเออถ้าอย่างนี้แปลกแล้วครับอันนี้แปลกจริงฮะ
โอ้ย แปลกไหม
แปลกฮะ
นั่นน่ะสิแปลกใช่ไหมไปดูดีไหม
ไปครับ
ไปเลยค่ะ
มีตรงไหนแบบเด็ดๆอยากจะโชว์ไหม
โอ้บางหลังนะอลังการเป็นหมื่นบาท
ไหนไหนไหนไปดูดิ
นี่
ชอบอะไรตรงไหน ทำไมอยากได้
ของหมวกมันสวยดีแล้วว่าสักวันหนึ่งเราอาจจะได้ไว้ใช้ก็เลยเก็บสะสมมาไว้ก่อน
นี่ดูแล้วเสียวสันหลังว่าบว่าบขนลุกเกลียวเลยครับผมว่าเราเปลี่ยนหันเปลี่ยนทางหันไปดูอะไรสวยๆงามๆบ้างดีไหมเจ๊
เออเจ๊บอกแล้ว อ่ะอย่างนั้นหันไปหาสิ่งที่โดนๆดีกว่าอ่ะวันนี้สันไปหาร้านอะไรที่โดนใจเจ๊จ้ะ
อืม ซาลอนที่โดนใจเจ๊ใช่ไหม
ใช่แล้ว
ร้านนี้นะครับเจ๊ครับเป็นร้านที่หรูหรามากๆครับไฮโซมากๆตกแต่งสไตล์อังกฤษเลยนะแล้ว
อืม
barber ที่นี่นะเขาไม่ได้มีทีเด็ดแค่การตัดผมครับเขายังชำนาญด้านการกันหนวดกันเคราอีกด้วยฮะ
เหรอ
ครับ
อุ้ยอยากดูจังเลย
ถ้างั้นไปดูกันครับ
ไปจ้า
ช่วงร้านนี้เจโดนใจ ถ้าจะให้พูดถึงร้าน barber shop หรือร้านตัดผมสำหรับคุณผู้ชาย ในช่วงร้านนี้เจโดนใจ เจก็พาคุณผู้ชมไปดูกันมาแล้วหลายต่อหลายร้านใช่ไหมล่ะคะ แต่ร้าน barber ที่วันนี้เจจะพาไปดูนี้ ถือว่าพิเศษสุดๆเลยล่ะค่ะ เพราะเป็นร้าน barber ที่เก่าแก่ที่สุดในโลก ฟังไม่ผิดหรอกค่ะ เก่าแก่ที่สุดในโลก นั่นก็คือร้าน Truefitt and Hill ค่ะ โดยร้านนี้นะคะก่อตั้งมาเมื่อปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยห้า ที่ถนนบอนด์สตรีทในเมืองลอนดอนก่อตั้งโดยชายสองคนผู้มีนามสกุลว่า Truefitt กับ Hill แต่เจไม่ได้พาไปถึงอังกฤษหรอกนะคะ เพราะร้านนี้เพิ่งจะมาเปิดสาขาในประเทศไทยค่ะ
ร้าน Truefitt and Hill เนี่ยเป็นร้านที่เป็นร้าน barber shop ที่เก่าแก่ที่สุดในโลกนะครับเปิดร้านแรกเนี่ยเมื่อปี หนึ่งแปดศูนย์ห้า นะฮะที่ที่ลอนดอนนะฮะที่บริเวณที่เขาเรียกว่า Long Acre นะฮะมันอยู่อยู่แถวโคเวนต์การ์เด้นนับถึงวันนี้เนี่ยปีนี้ครบ สองร้อยสิบ ปี ก็ถือว่าเป็นร้านที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานนะครับแล้วก็มีสไตล์มีความเป็นอังกฤษ ความเป็นอังกฤษนี่มันก็คือความเนี้ยบความเป็น gentleman นะฮะที่เขาเรียกชอบพูดนะสุภาพบุรุษอังกฤษอะไรต่างๆนานาเนี่ยเราพยายามเอาตัวนี้มามา apply ให้กับให้เข้ากับการบริการของเราในเรื่องของการซื้อแบรนด์เข้ามาก็มันควรจะมีเรื่องราวของเขาเองด้วยนะฮะเขาเรียกว่าเป็น brand identity อยู่เรามีสี เรามี mood and tone นะแต่ว่า detail ในแต่ละร้านเนี่ยก็จะแตกต่างกันไป อย่างเช่นที่ร้านนี้เนี่ยเราพยายามที่จะเล่าเรื่องโดยการใช้ภาพนะฮะก็คือเป็นเป็น the photos from the past
โดยร้าน Truefitt and Hill นี้นะคะ ก็เป็นร้าน barber แบบต้นตำรับ โดยเน้นคุณภาพเริ่มตั้งแต่การตกแต่งร้านนั้นก็จะมีความสวยงามแล้วก็ประณีตมากๆเลยล่ะค่ะ รวมถึงอุปกรณ์ต่างๆ ก็ดูใส่ใจในรายละเอียดไปหมดเลยล่ะค่ะ แม้กระทั่งกลิ่นค่ะคุณผู้ชม กลิ่นที่อยู่ในร้านนั้นนะคะ ยังเป็นกลิ่นเฉพาะของร้านอีกด้วยล่ะค่ะ
ที่ร้านนี้เราเราใช้กลิ่นเรียกว่ากลิ่น sandalwood นะฮะเป็นกลิ่น sandalwood ก็คือเป็นกลิ่นภาษาภาษาไทยก็คือเป็นเป็นไม้จันทน์นะฮะเป็นกลิ่นหอมๆแบบว่าค่อนข้างโบราณนิดนึงนะฮะแต่ว่าก็จะเป็นกลิ่นหอมที่เป็นเอกลักษณ์นะฮะลูกค้ามาที่นี่เนี่ยกึ่งๆมามา relax ใช่ไหมครับคือไม่ได้มาเพื่อตัดผมสับๆแล้วก็ไป
ทางร้านเนี่ยนะคะจะเอาใจคุณผู้ชายเป็นพิเศษเลยล่ะค่ะถึงขนาดว่าข้างในของร้านห้ามลูกค้าที่เป็นผู้หญิงเข้าเด็ดขาดเลยล่ะค่ะเพราะทางร้านนั้นอยากให้สงวนพื้นที่ไว้สำหรับท่านชายทั้งหลายค่ะ
มันเป็นเรื่องของศัพท์ศัพท์ทางการตลาดนะฮะเขาเรียกเขาเรียกว่า pain point pain point ก็คือจุดจุดที่เราเจ็บปวดคือด้วยด้วยส่วนตัวของผมเองเนี่ยผมชอบผมเป็นคนที่ชอบเข้าร้าน ทำผมพวกร้านซาลอนต่างๆตามห้างนะฮะมันก็มีบ้างเช่นสมมติว่าเราไปไปไป ไปสระผมแล้วเราก็เผลอหลับไปแล้วเราก็กรนดัง อะไรอย่างเงี้ยมันก็ทำให้ลูกค้าผู้หญิงเขาอึดอัดเราเองเราก็อึดอัดเพราะว่าการกรนเป็นธรรมชาติของเราแล้วก็หรือว่าการเราไปตัดผมปุ๊บกับช่างปุ๊บเนี่ยเราสนิทกันบางทีก็คุยกันเสียงดังกันเกินไปอะไรเงี้ยมันเป็นสิ่งที่ทำให้เราเนี่ยซึ่งเป็นลูกค้าผู้ชายเนี่ยเราอึดอัดนะเราไม่รู้ว่าผู้หญิงเขาอึดอัดหรือเปล่านะแต่เราอึดอัด
ส่วนในเรื่องการบริการนั้นลูกค้าก็จะได้รับการบริการอย่างพิเศษสุดๆเลยล่ะค่ะตั้งแต่ขั้นตอนการตัดผม นวดหน้า โดยเฉพาะการโกนหนวดและกันเคราเนี่ยนะคะถือว่าเป็นลายเซ็นของร้านนี้เลยก็ว่าได้นะคะเพราะช่างในร้านนั้นจะได้รับการเทรนจากยอดฝีมือโกนหนวดกันเคราระดับโลกที่ส่งตรงมาจากสาขาแม่ให้มาดูแลเป็นมาตรฐานเดียวกันเลยละค่ะคุณผู้ชมค่ะ แหมเห็นความเนียบทุกกระเบียดนิ้วเห็นความพิเศษสุดๆของร้าน Truefitt and Hill แล้วนะคะเจบอกคำเดียวเลยค่ะว่าร้านนี้เจโดนใจมากๆส่วนสัปดาห์หน้าร้านนี้เจโดนใจจะพาไปที่ร้านไหนต้องติดตามกันให้ดีนะคะคุณผู้ชมค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะจุ๊บ
โอ้เป็นไงร้านนี้เจ๊โดนใจหรือเปล่าครับ
เลิศพูดได้คำเดียวว่าเลิศเลิศเลิศ
เพราะฉะนั้นนะครับถ้าคุณผู้ชมนะครับมีร้าน barber หรือว่าซาลอนที่มีสไตล์โดดเด่นก็แนะนำเข้ามาที่รายการเราได้เลยนะครับ
อี เจ๊อยากดูจริงๆเลยโดนมาก
แนะนำเข้ามาครับ
เดินเลยค่ะ
มา
มาเดิน